Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ซื้อสินค้าตัวนี้มาใช้งานนะฮะท่านผู้ชมนะ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมแบบพกพานะฮะในเวอร์ชั่น Desktop PC นะ พูดง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเหมือนแล็ปท็อปพกพาเลยแต่ว่าอยู่ในหมวดของคอนโซลนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า ROG Ally นะ ปี 2023 นะครับท่านผู้ชมนะเราจะมาพูดกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเองนะครับ เป็น pre-order เข้ามานะครับ จากไต้หวันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะจากไต้หวันเลยนะครับตัวนี้ นะฮะก็เราจะมาพูดกันในส่วนของเรื่องราคาก่อนนะครับ ราคาเนี่ยผม pre-order มาประมาณ32,000ถึง34,000นะครับต้องพูดว่าซื้อมาเพื่อที่จะทดสอบลองดูเลยนะฮะลองควักเงินกระเป๋าตัวเองไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับมาเราจะพูดถึงในส่วนของเรื่องสเปคกันก่อนนะท่านผู้ชมนะสเปคนี่ก็จะเป็นในส่วนของAMD Ryzen Z1 Extreme Processor นะฮะท่านผู้ชมนะเป็น Zen 4 นะครับ 8 Core 16 Thread นะฮะ 4 นาโนเมตรนะครับสถาปัตยกรรมในการผลิตนะครับ แล้วก็มี cache ถึง 24 เมกะไบต์นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ความเร็วจะ boost clock อยู่ที่ 5.1 กิกะเฮิรตซ์นะ แล้วก็ในส่วนของ GPU หรือว่าการ์ดจอในตัวของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ AMD Radeon Graphics AMD RDNA 3 นะท่านผู้ชมนะเป็น 12 CU นะครับ แล้วก็ up to 2.7 กิกะเฮิรตซ์นะครับ up to เป็น 8.6 teraflop นะ ตัวนี้ 8.6 teraflop ซึ่งแรงมากๆนะครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าไม่เทียบกับพวกไออะไรนะ พวก 1x Player หรือว่าในส่วนของ Aya Neo อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า Aya เนี่ยก็ตัวนี้ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ พูดง่ายๆคือแรงกว่า Nintendo ประมาณเกือบ 10 เท่าอ่ะคนดูนะ เกือบ 10 เท่า เฮ้ย ไม่ใช่เกือบ 10 เท่าดิ Nintendo เป็น 0.4 teraflop ตัวนี้เป็น 0.8 8.0 8.6 teraflop นี่ประมาณ โอ้ เกือบ 20 เท่าอ่ะคนดูนะ เออ เกือบ 20 เท่านะ 20 เท่ากว่าๆนะครับต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นTDP การบริโภคพลังงานอยู่ที่ 9 ถึง 30 วัตต์นะ จอนี่จะเป็นในส่วนของ Full HD 1000นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จอเป็นในส่วนของLCD นะครับLCD นะฮะ จอ 124 120 เฮิร์ตซ์นะครับ แรม เออ ลืมบอกเรื่องแรม แรมเป็น 16 กิกนะครับ LPDDR5 นะ แล้วก็ROM เป็น 512 นะ ตัวนี้นะ 512 กิกนะครับหรือว่า storage เป็น 512 กิกะไบต์นั่นเอง สามารถต่อ SD card ได้ถึง2เทราไบต์1เทราไบต์นะท่านผู้ชมนะ micro SD card 1เทราไบต์นะครับ มาพูดถึงเรื่องสเปคนานแล้ว มาเราจะมาลองเล่นกันดูลองแกะกันดูนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องยังไม่ได้แกะเลยนะ ยังไม่ได้แกะสักนิดเลยนะครับRepublic of Gamer นะROG Ally ตัวนี้นะครับ ไต้หวันนะ มาจากไต้หวันนะส่งตรงจากไต้หวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวนี้ก่อน นี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของสเปคต่างๆนะครับ เป็น Type C 3.2 นะครับWindows มี Windows 11 แท้ติดมาให้ในตัวเลยนะฮะเออ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแกะนะครับ หลังจากที่เราพูดสเปคมาเนาะ แกะเลย ฟับ ผมพยายามที่จะเก็บกล่องไว้ดาได้คนดูเด้อ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเผื่อขายไงเผื่อขายมือสองไงอะไรอย่างนี้นะครับ แกะเลยชวบ โอเค โอ้กลิ่นหอมมากคนดูนะแหมนี่มันกลิ่นเครื่องใหม่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> จากนั้นก็เปิดเลยนะครับผมจะทำการเปิดนะค่อยๆเปิดเครื่องเฮ้เหลือฝั่งนี้นี่ว่าที่เรายังไม่ได้ตัด เครื่องมันจะจำหน่ายในไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะพูดอย่างนี้นะครับมันจะจำหน่ายในไทยด้วยในเร็วๆนี้นะประมาณ ผมพูดว่าประมาณแล้วกันเนาะประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมยังไงก็กำเงินไว้ให้แน่นนะครับราคาถ้าเป็นตัวท็อปน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 30,000 นะผมคิดว่าประมาณนั้นแหละอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ ไม่มี embargo อะไรนะเพราะว่าผมแบบ ซื้อมาเองนะครับ ไม่มี NDA ติดอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ปุ่มบอกนะครับว่าตรงนี้ชาร์จตรงนี้นะตรงนี้ไปเปิดตรงนี้นะประมาณนั้นนะฮะ ปั๊บ นี่เปิดมานี่มี QR code ให้สแกนด้วยนะครับนี่ QR code นะตัวนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ปั๊บ เอาขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับผมจะวางไว้ก่อนนะผมจะดูว่าข้างในเขามีอะไรอีกไหม ฮึบฮึบนี่ข้างในก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับสายชาร์จตัวนี้นะ กี่วัตต์เอ่ย65 วัตต์นะครับสายชาร์จ65 วัตต์ หัวก็เป็นแบบ Type C นะ เหมือนพกโน้ตบุ๊ก <laughs> เครื่องนึงเลยแหละคนดู65 วัตต์นะครับตัวนี้ โอเค ทีนี้ ข้างในมีอะไรอีกไหม อันนี้เป็นกล่องอะไรเอ่ย คลิปนี้จะเป็น unbox review ใช่นะแกะกล่อง unbox ให้ดูนะครับอ๋ออันนี้เป็นในส่วนของคู่มือนะครับต่างๆนะฮะ โอเคคู่มือผมคิดว่าน่าจะมีทุกภาษาเลยที่เขาขายนะครับเขาน่าจะเพราะว่า ASUS เขาทำอะไรเขาคิดมาแล้วนะครับ ปั๊บในกล่องข้างในมีไหมหมดแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ สายชาร์จนะครับ มีในส่วนของ กล่องแล้วก็สายชาร์จนะฮะโอ้ยเก็บดีๆ เอา นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนกล่องครับผมจะปิดไปเลยนะครับ นี่หลักๆก็จะมีแค่ตัวเครื่องนะครับ กับเจ้าตัวสายชาร์จนะคนดูนะสายชาร์จ 65 วัตต์นะครับเราทำการแกะนะครับ ขอแกะก่อนนะจ๊ะ แกะจากมุมไหนเว้ย กลัวไปฉีกมันขาดผิดขั้นตอนเนี่ยด้านหลังนะครับ ตรงนี้ ครับ อันนี้ก็น่าจะแปะเก็บไว้ เหมือนกันอีกรอบนึงเผื่อไปขายนะเผื่อไปขาย <laughs> เผื่อขายเก็บไว้เผื่อขาย โอเคอีกด้านหนึ่งก็แกะตรงนี้ ปั๊บนี่ โอเค ด้านล่างมีอีกไหมด้านล่างมีอีกแปะหนึ่งไหม กูฉีกเลยละกันอย่างนั้นอ่ะคนดูนะแม่ง แกะยากเหลือเกิน โยนทิ้งไปอันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว เศษกระดาษ แกะมาก็เป็นประมาณนี้เลยครับโหอันนี้ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มนะคุณดูนะผมยังไม่ได้สั่งฟิล์มมานะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวเครื่องนะเราให้ดูด้านบนก่อนนะด้านบนก็จะมีในส่วนของช่องนะครับช่องหูฟัง นะครับ 3 X 3.5 นะเสียบได้เลยนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นช่องในส่วนใส่ micro SD card นะตัวนี้ก็เป็นช่องชาร์จ Type C นะบวกกับช่องเสียบการ์ดจอต่อแยกของเขาต่อได้นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของหัวแบบจากทางค่าย ASUS นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มลดเสียงนะครับปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดนะฮะโอ้ ด้านล่างมีอะไรไหมด้านล่างไม่มีนะครับด้านล่างไม่มีนะอันนี้ก็เป็น serial number อยู่ด้านล่างนะครับด้านข้างนะครับก็โอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับปุ่มLT RT นะปุ่ม กดซ้ายขวานะถือว่านิ่มอยู่นะ อันนี้เป็นบนล่างนะครับLB RB นี่ นี่เป็นปุ่มอนาล็อกเขานะครับเหมือนการวางเหมือน Xbox นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม X Y B A อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นอนาล็อกซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวานะครับ เป็นปุ่ม pause ปุ่ม save ปุ่มถ่ายรูปปุ่ม Windows ต่างๆนะครับ หน้าจอครับประมาณนี้หน้าจอนะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณนะต้องพูดก่อนนะครับในส่วนของเรื่องของหน้าจอนะหน้าจอจะอยู่ประมาณ7นิ้วนะ7นิ้วนะครับ7นิ้วนี่ใหญ่กว่า Nintendo ไหม ถ้าเป็น OLED นี่น่าจะใกล้ๆกันนะ OLED เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะฮะนี่จะเป็นในส่วนของ Nintendo นะครับ Nintendo นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ROG ก็ใหญ่ 7 นิ้วพอๆกันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะไอ้ Nintendo มันจะได้ส่วนของเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ จอบางนะครับ เห็นไหมมันจะขยายจอมานิดนึงนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมราคาที่จริงไอ้ตามสเปคนี่7นิ้วเท่ากันนะคุณดูนะ แต่ Nintendo นี่จะความแรงเนี่ย แรงน้อยกว่าเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally ถึง 20 เท่านะ เพราะว่ามัน 0.4 teraflop นะ ตัวนี้เป็น 8.6 teraflop นี่ แรงแรงเกือบเท่า PS5 อ่ะคนดูนะ ตัวนี้แรงเกือบเท่า PS5 นะครับหรือแรงกว่านิดหน่อย ผมจะไม่แน่ว่าสเปค PS5 นี่เป็นกี่ teraflop แต่ตัวนี้ 8.6 teraflop แรงพอๆกับการ์ดจอ 2060 น่ะ แบบจิกแบบยกมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โว้แรมอยู่นะเนี่ย อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ หน้าจอเป็นแบบ LCD นะ ซึ่งมันจะแพ้เจ้าตัว Nintendo นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของ Nintendo จะเป็น ตัว OLED จะเป็นจอ LED OLED นะครับ มาเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ กดเปิดด้านบนนะ เราอาจจะต้องเสียบสายชาร์จลงไปก่อนนะครับคนดูนะถึงจะแบบว่า เปิดนะครับ สำหรับการใช้งานครั้งแรกนะเดี๋ยวเราจะเสียบสายชาร์จลงไปนะครับ นี่นะฮะจากนั้นเราก็มาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปในรูเลยนะครับ จึ๊บ อาจจะต้องเสียบอย่างนี้ก่อนนะครับ ในช่วงแรกนะเขาเรียกว่ากระตุ้นกระตุ้น จากนั้นก็นี่เห็นไหมไฟมันจะขึ้นมานะครับ ไฟชาร์จนะเห็นไหมไฟชาร์จอยู่นี่นะครับอ่ะลองทีนี้เราลองกดค้างดูนะ อ๋อต้องกดค้างไว้ โอเค เออมาแล้วว่า Republic of Gamer โคตรโหดโคตรตรึงเลยครับพี่ อ้าวมีไฟ RGB ด้วยนะตรงอนาล็อกนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับ อันนี้ผมเสียบลงลึกพอไหมโอเค มันจะมีไฟเปิดขึ้นมานะครับแบบนี้เลย ผมคิดว่าถ้าซื้อเครื่องนี้มันโอเคกว่านะ เพราะว่าเวลาเราเสียอะไรเงี้ยเราก็ส่งซ่อมศูนย์ ASUS ได้นะ หรือว่าอาจจะหาอะไรง่ายนะครับ พอๆกับมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กเลยนะฮะ เพราะว่าของพวกเนี้ยถ้ามันเป็นแบบแบรนด์ global ทั่วโลกเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดน้อยกว่าพวกแบบต้อง pre-order มาจากจีนเท่านั้นอะไรเงี้ยนะ เพราะแหล่งมันจะไปอยู่ที่จีนแล้วบางทีอะไรมันหายากมันไม่ได้กระจายเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างผมคิดว่าผมให้ความสำคัญเรื่องการกระจายอะไหล่ของ ASUS ได้ดีกว่านะครับ อะไหล่ค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่า พวก ผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่าพวกX1 ไหม 1X Player หรือในส่วนของ AYA นะฮะอาจจะง่ายกว่านะครับ ว้าวขออนุญาตเช็ดจอก่อนแต่ผมใส่ต้องไปซื้อจอไอซื้อฟิล์มมาใส่นะท่านผู้ชมนะซื้อฟิล์มมาติด อุ้ยแม่งเช็ดแล้วฝุ่นมามากกว่าเดิมอีกวัดได้อีก นี่กำลังมานะครับ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยไอภาษาญี่ปุ่นเลยเฮ้ย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ ว้าวเป็น Windows ขึ้นมาเลยตุ้งตุ้งตุ้งมาเลยว่ะคนดูนะ อันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหใช้งานได้ดีเลยนะครับนี่อันนี้มันก็จะให้เราทำการ set up อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เราก็ทำการแบบว่าเลือกนะครับท่านผู้ชมนะ เลือกเลยนะครับ นี่เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกด agree นะครับ ใช้นิ้วแตะได้เลยก็ได้นะหรือว่ากดในส่วนของปุ่มที่เขาให้มาก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะกด select กดผิด อ้าว what the heck ติ๊กเข้ามานะครับ เมื่อ <laughs> กี้นี้กดผิดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้เวิร์บแล้วก็กด E select แล้วกดอันนี้อะไร System Armory Crate โอเค ให้มันรันไหมให้มันรันอย่างนี้ ก็ติ๊กถูกไปแล้ว โอเค กด next เลยนะครับ นี่มันก็จะมีสอนนะครับ ใช้งานต่างๆนะครับลงแอปยังไงอย่างนี้นะครับ System นะฮะ game platform นะครับ ผมกดไปก่อน อันนี้มันเป็น tutorial ให้เราดูเฉยๆนะ กด next ไป นี่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสอนเราฟังก์ชันตรงไหนนะครับ กดด้านหลัง โอเค M2 ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเปิดหน้าต่างเกมนะ ตามที่มันบอกมานะครับ โอเค กด next อันนี้ game profile ของเรามีอยู่แล้วนะครับ run platform เห็นไหม มีมาแล้วนะฮะกด B สิ ถ้าเราต้องการที่จะไปแบบว่า X game profile ใช่ไหมกด X นี่ game profile อยู่นี่ โอเค X select gamepad mode keyboard อันนี้นะ gamepad โอเคปึ๊บ ตรงนี้ มัน recommend มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองกดดิ ปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้เป็นสลับหน้าจอลง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Windows นะ Windows ที่เราใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดเกมเนาะ เปิดเข้าไปเกมไปดูเมนูเกมปุ๊บ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตรงไหนอีก กด B back ออกมานี่ จะเป็นเกม Library อยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเล่นอันไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เซตตรง setting ได้เนี่ย config ต่างๆนะครับ อันนี้ไว้เป็น part หน้าแล้วกันเนาะสำหรับแบบการแบบว่ามาดูว่ามันเล่นอะไรยังไง อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ การเปิดใช้งานเจ้าตัวกล่อง ROG Ally นะในปี 2023 นี้ครับลิงก์ซื้อน่ะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบใจร้อนอยาก pre-order ก็ได้แล้วแต่นะอยู่ด้านล่างนะครับหรือว่า ต้องการรอซื้อศูนย์อันนี้ก็ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะผมจะแปะไว้ให้เนาะราคาก็ประมาณ ถ้าเป็นของที่เขาจะนำเข้ามานะผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 30,000 บาทนะต่อเครื่องนะครับแล้วก็มันความแรงมันก็เท่าโน้ตบุ๊กที่แบบว่าต่อมีการ์ดจอ onboard ในตัวเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นแบบ pre-order ก็อยู่ประมาณ 30,000 32,000ถึง 35,000นะประมาณนั้น อันนี้ผมก็เป็นแบบ pre-order เข้ามานะไม่ได้รับสปอนเซอร์จากทาง ASUS อะไรใดๆทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นควักเงินมาเองยังไงก็เห็นแล้วเอ้ยสงสารพี่โคกก็ยังไงก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่โคกขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า